หลักสำคัญของการใช้ภาษาให้มีเหตุผลก็คือการใช้ภาษาให้มีเหตุผลหมายถึงการพูดหรือเขียนโดยมีหลักฐาน ข้อเท็จจริง หรือเหตุผลมารองรับ ไม่ใช่พูดด้วยอารมณ์หรือว่าความชอบหรือความเชื่อส่วนตัว ก็คือพูดง่ายๆคือเราอาจจะไม่ได้พูดไม่พูดลอยๆ แต่พูดให้คนอื่นเข้าใจและเชื่อถือได้ค่ะหลักสำคัญของการใช้ภาษาให้มีเหตุผลก็คือ หนึ่ง สอดคล้องกับความเป็นจริง คือมีข้อมูลและข้อเท็จจริงที่สนับสนุน สิ่งที่พูดหรือเขียนต้องมีหลักฐานนะคะ เช่น ตัวเลข งานวิจัยหรือว่าประสบการณ์ หรือสิ่งที่พูดหรือเขียนต้องเป็นไปได้และไม่ขัดแย้งกับความเป็นจริงนะคะ อย่างเช่น เด็กที่นอนอย่างน้อยวันละ แปด ชั่วโมง จะมีสมาธิในการเรียนดีกว่าเด็กที่นอนน้อยกว่า ซึ่งข้อมูลนี้สนับสนุนจากงานวิจัยทางการแพทย์ค่ะ สอง ข้อความไม่ขัดแย้งกันก็คือมีเหตุและผลสัมพันธ์กัน สิ่งที่พูดต้องเชื่อมโยงกัน และก็จะไม่ขัดแย้งกันเองนะคะ อย่างเช่น ถ้าฝนตกหนัก ถนนย่อมลื่น รถจึงควรขับช้าลง เหตุก็คือฝนตกหนัก ผลก็คือถนนลื่น ขับช้าลง เมื่อถนนลื่นเราก็ต้องขับช้าลง เป็นการใช้เหตุผลที่สัมพันธ์กันค่ะ สาม ใช้เหตุผลอธิบายได้ คือสิ่งที่พูดต้องมีเหตุผลและต่อเนื่องกัน คือตัวอย่างเช่นนะคะ นักเรียนควรรับประทานอาหารเช้าก่อนมาโรงเรียน เพราะอาหารเช้าช่วยให้ร่างกายมีพลังงาน และสมองทำงานได้ดีขึ้น ทำให้เรียนรู้ได้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ก็คือเหตุก็คือนักเรียนควรรับประทานอาหารเช้าก่อนมาโรงเรียน ผล ผลประกอบก็คือเพราะอาหารเช้าช่วยให้พลังงาน ช่วยให้มีพลังงานและสมองทำงานดีขึ้น ผลที่ตามมาก็คือสรุป ข้อสรุปก็คือทำให้เรียนรู้ได้มีประสิทธิภาพ นี่นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ หลีกเลี่ยงการพูดเกินจริงหรือไม่มีหลักฐาน คือใช้ อย่าใช้คำพูดที่ฟังดูเวอร์เกินจริง หรือว่าไม่มีหลัก ไม่มีข้อมูลมาสนับสนุนนะคะ ตัวอย่างเช่น ฉันกินผักแค่ครั้งเดียวก็หายป่วยได้เลย บางเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ว่าพูดเกินจริง และก็ไม่มีหลักฐานรองรับ แต่เมื่อแต่ถ้าเราใช้เหตุผลที่ถูกต้องก็คือการรับประทานผักเป็นประจำช่วยให้ร่างกายแข็งแรง เพราะผักมีวิตามินและใยอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ อธิบายด้วยเหตุผลและข้อมูลจริงที่พิสูจน์ได้